ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดี จริงๆแล้วไม่ค่อยถนัดพูดบนเวทีนี้เท่าไหร่ฮะ จริงๆถนัดพูด ถนัดร้องเพลงมากกว่า หรือ หรือจะให้วิ่งอีก สี่ร้อย กิโลเมตรก็ยังง่ายกว่าพูดตรงนี้ <laughs> ก็หลายๆคนคงรู้ว่า จริงๆผมเป็นคนสุพรรณ แต่สองปีที่แล้วได้มาอยู่ที่บางสะพาน เป็นชาวบางสะพานกับเขาด้วยเหมือนกัน จาก จากความคิดบ้าๆของเด็กบ้าๆคนหนึ่ง ที่นั่งคิดคนเดียวอยู่ที่บ้าน ว่าอยากจะทำยังไงดี อยากจะหาสตังค์เยอะๆมาให้โรงพยาบาลที่บางสะพาน อยากจะหาเยอะๆมาให้ซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ขาดแคลน อยากจะหาเยอะๆมาเป็นกำลังใจให้คุณหมอนางพยาบาล ที่ทุ่มเทเสียสละอยู่ที่นี่ แทนที่จะไปเอาเงินเยอะๆอยู่ที่กรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆ ทำยังไงดี สุดท้าย เอาตัวเองเป็นต้นทุน วิ่งเรี่ยรายเงิน จากคนไทยใจดีทั่วประเทศ คิดว่าอยากจะได้สักในใจตอนแรก สี่ห้า ล้านเราก็โอเคแล้ว ทำเงียบๆ ทำคนเดียว ไม่อยากเด่นไม่อยากดังอะไร แต่สุดท้ายมีพี่ชายผมคนหนึ่งที่ทำอยู่ ขอเอ่ยนามพี่ปิงปองที่อเดนะฮะ ไปปรึกษาเขาเรื่องอยากจะช่วยให้เขาโปรโมทให้หน่อย อยากให้ลงข่าวให้หน่อย เขาบอกว่าถ้าจะทำทั้งที ถ้าจะลงแรงขนาดนี้ทั้งที ทำไมไม่ทำให้มันบอกประชาชนทั่วไปให้เขาได้รับรู้ทั่วกัน สุดท้ายถ้าคนรู้เยอะได้ช่วยกันเยอะๆ จะได้มีเงินเยอะๆมาช่วยโรงพยาบาลที่บางสะพาน ตอนแรกผมกลัวฮะว่าจะโดนเขาหาว่าอยากจะเด่นอยากจะดัง อยากจะทำดีเอาหน้า ผมไม่อยากเด่นอยากดังอะไรแล้วครับ ผมจะไปเที่ยวไหน ผมจะไปสบายที่ไหนก็ได้ แต่ผมอยากทำเพื่อทุกคนที่บางสะพานจริงๆ ผมได้ไปเห็น ผมได้ไปรู้ผมได้ไปเห็นข้างในที่มันขาดแคลนเยอะ ผมไม่อยากรู้คนเดียวฮะ ผมอยากให้คนอื่นได้รู้ด้วย ผมอยากให้คนอื่นได้เห็นด้วย ผมอยากใช้เสียงเล็กๆของผมที่มีให้เป็นประโยชน์ พอผมรู้แล้วผมอยากบอกต่อ ถ้าผมไม่บอกต่อ ถ้าผมอยู่เฉยๆ ผมจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ผมจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพราะพี่น้องทุกคนดูแลผมมาตลอด สิบสี่ ปีที่ผมร้องเพลงมา พี่น้องทุกคนสร้างผมมา ถ้าผมรู้ปัญหาและผมอยู่เฉยกับปัญหา ผมจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ผมเลือกที่จะบอกต่อให้ไกลที่สุด เสียงดังที่สุด บอกต่อปัญหานี้ที่ไม่ได้เป็นที่โรงพยาบาลที่บางสะพานที่เดียว แต่เป็นปัญหาสำหรับโรงพยาบาลที่ทั่วทั้งประเทศไทยของรัฐบาลทั่วประเทศ โรงพยาบาลรัฐมีความขาดแคลนเช่นเดียวกันนี้ เราอยากจะทำโครงการนี้เพื่อนำร่องเพื่อเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับใครหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัด มีใครหลายคนถามผมว่าทำไมไม่ทำให้โรงพยาบาลอื่นบ้าง ผมตัวเล็กแค่นี้ฮะ หุ่นก็เหมือนขี้ยาที่เขาว่ากัน ใครว่าผมขี้ยามาวิ่งกับผมไหม ผมเป็นไอ้ขี้ยาตัวเล็กๆ ผมทำได้แค่โรงพยาบาลเดียว ผมอยากให้ทุกคนมองผม ไม่ใช่มองที่ผม มองเห็นปัญหาที่ผมสื่อ มองเห็นปัญหาที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกัน ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของใคร ผม ผมบอกเลยไม่ใช่ปัญหาของรัฐบาล ไม่ใช่ปัญหาของคนรวยๆ ไม่ใช่ปัญหาของใครที่จะต้องมาเอาเงินแสนเงินล้าน มาบริจาคอยู่ประจำ สุดท้ายมันเป็นปัญหาของพวกเราทุกคนที่ซ่อนอยู่ ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาที่มีเสียงดังโครมคราม ให้ทุกคนได้ไปช่วยกันในทีเดียว ปัญหานี้มันซ่อนอยู่ มันเรื้อรัง ตอนห้าขวบผมอยู่สุพรรณฮะ ผมก็เห็นแบบนี้ ตอนอายุตอนนี้ สามสิบเจ็ด ขวบ อย่านึกว่า สิบแปด ฮะ สามสิบเจ็ด แล้วครับผม <laughs> สามสิบเจ็ดขวบ ก็เห็นเหมือนเดิม เหมือนตอนห้าขวบ แต่ได้รู้ลึกขึ้นด้วยซ้ำว่า มันขาดแคลนมากกว่าที่เราเห็นข้างหน้ามากนัก สุดท้ายอยากให้คนไทยทั่วประเทศได้รู้ปัญหานี้เช่นเดียวกัน แล้วลงมือช่วยเหลือกัน คนละห้าสิบ ห้าบาท สิบบาท ถ้ารู้กันล้านคนก็ห้าล้าน สิบล้าน ถ้ารู้กันสิบล้านคนก็ห้าสิบล้าน ร้อยล้าน ช่วยชีวิตคนได้ล้านคน ต่อชีวิตคนได้อีกล้าน หลายล้านคน ช่วยหัวหน้าครอบครัวได้คนหนึ่ง ได้ไปเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพต่ออีกสามคนได้ อยากให้สื่อว่าพวกเราที่มีน้อย ก็ช่วยกันได้ ใช้จำนวนที่เรามีมากเป็นตัวตั้ง หกสิบ ล้านเป็นตัวตั้ง คนละห้าบาท สิบบาท ต่อเดือนเป็นยังไง ช่วยโรงพยาบาลที่ขาดแคลนต่อเดือนเป็นยังไง ห้าบาท สิบบาทเดือดร้อนไหมต่อเดือน นั่นแหละครับที่ผมกำลังสื่อสารครับ ช่วยชีวิตช่วยคนไทยด้วยกัน ในองค์รวม และประเทศเราจะดีขึ้นเป็นลำดับ ขอบคุณบางสะพาน ที่บันดาลใจผมให้ทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ขอบคุณ คุณหมอเชิดชายท่านผู้ว่าที่อำนวยความสะดวกให้ผมทำสิ่งเหล่านี้ ให้เด็กบ้าๆคนนี้ได้วิ่ง สี่ร้อย กิโลเมตร นำเงิน หกสิบสาม ล้านบาทจากคนไทยทั่วประเทศมามอบให้ทุกคนในวันนี้ ขอบคุณคนไทยทั่วประเทศที่ได้ยินเสียงผมตอนนี้อยู่ ทำให้ผมคิดว่าตอนแรกที่ผมจะนำเงินแค่ สี่ห้า ล้านมามอบให้ ขอโทษละกันที่ดูถูกน้ำใจคนไทย ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ ผมอยากให้มันเปลี่ยนแปลงจริงๆ ผมจะทำต่อไป ขอบคุณบางสะพานมาก ขอบคุณคนไทยมากครับผม